สวัสดีค่ะ คลิปนี้เคจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักทองนะคะ ว่าวิธีการคิดน้ำหนักทองตามพวกแหวนหรือว่าร้านจิวเวลรี่เนี่ยจะมีความแตกต่างกับทองที่ร้านทองยังไงนะคะ แล้วก็น้ำหนักหรือว่าการคิดราคาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไง เนื่องจากว่าหลายคนสอบถามมาว่าถ้าสมมติว่าเรามาซื้อแหวนเกลี้ยงๆในร้านพวกร้านจิวเวลรี่หรือว่าร้านทำเพชรทำไมราคาถึงสูงกว่าแบบร้านทองหลายเท่านะคะ มีความแตกต่างยังไงสำหรับใครที่กำลังมองหาแหวนแต่งงานที่เป็นแหวนเกลี้ยงๆหรือแหวนลูกคิดนะคะ ก็ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะรับรองว่าได้ความรู้แน่นอน ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของน้ำหนักทองก่อนค่ะว่าทอง 1 บาทนะคะ มีน้ำหนักอยู่ที่ 15 กรัมนั่นเองค่ะ 15 กรัมนิดๆนะคะ อย่างสมมุติว่าบาทละ 30,000 ใช่ไหมคะ สมมุติว่าครึ่งบาทนะคะ 50 ตังค์ก็จะอยู่ที่ 7 กรัมนะคะ ก็ราคาประมาณ 15,000 ก็คือหาร 2 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเวลาที่คนไปดูแหวนขนาดครึ่งบาทนะคะ ก็คือ 7 กรัมอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแหวนผู้ชายเกลี้ยงๆว่าทำไมเราถึงไม่ขาย 15,000 แต่ทำไมบางร้านอาจจะขายไปถึง 3-4 หมื่นนะคะ ก็คือมีเหตุผลดังนี้ค่ะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราซื้อทองตามร้านทองนะคะเขาก็จะคิดตามปริมาณกรัมเลยนะคะ สามารถดูได้แบบนี้เลย 1 กรัมนะคะ ก็คือจะประมาณ 1 กรัม ครึ่งสลึงนะคะ แล้วก็ 1 บาทก็คือ 7.58 กรัม 1 บาทก็คือ 15 กรัม ก็คิดตามน้ำหนักของแหวนในแต่ละวงเลย อย่างสมมติว่าแหวนผู้หญิงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็จะไซส์ประมาณ 2 กรัมนั่นเองนะคะ ก็บางคนก็คิดว่าเฮ้ย 2 กรัมมันควรจะต้องเป็นแบบหลักพันทำไมร้านจิวเวลรี่ถึงขายแบบราคาสูงขนาดนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าร้านจิวเวลรี่นะคะ แบบอย่างร้านที่เป็นแบรนด์ต่างๆ ที่ดังๆ หรือว่าอยู่ในห้างนะคะ เป็นแหวนเกลี้ยงๆธรรมดาเนี่ยอาจจะขายราคาไปอยู่ที่ 40,000 จนถึง 50,000 เลยก็ว่าได้นะคะ ในเรื่องของแบรนด์ด้วย ในเรื่องของการผลิตด้วย ในเรื่องของการดีไซน์ด้วยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละแบรนด์ด้วย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อสินค้าหรือว่าแหวนตามร้านทองนะคะ สังเกตว่าร้านทองทุกที่เลยทุกที่ที่เป็นร้านตู้แดงนะคะ ราคาก็จะ standard คือเท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก ทีนี้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทองต้องมีราคาสากลหรือเปล่า ทองมีราคาสากลค่ะ แต่ว่า ทองที่ทำเป็นจิวเวลรี่นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับแบรนด์นั้นๆด้วยนะคะ ว่าเขาจะมีการดีไซน์การออกแบบการสร้างแบรนด์หรือเปล่านะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของวัสดุว่ามีความแตกต่างกันยังไง สมมติว่าคุณซื้อแหวนในร้านทองเป็นแหวนเกลี้ยงๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทองรูปพรรณที่ไม่ได้มีการขัดแล้วก็ชุบ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณซื้อแหวนทองในร้านจิวเวลรี่นะคะ เขาจะต้องมีการขัดชุบนะคะ มันก็จะมีความมันวาวกว่านะคะ ลักษณะก็จะแตกต่างกันไป แต่ถ้าพูดถึงเรื่องในความคุ้มค่า หรือว่าคุ้มค่าเงินนะคะสำหรับใครที่เน้นเรื่องความคุ้มค่านะคะ ไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงาม ก็ซื้อทองที่ร้านทองนะคะ คุณก็จะได้ตามราคาทอง ตามเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ แล้วก็ตามน้ำหนักที่ตรงตามมาตรฐานสากลเลยคิดเลย ถูกต้องครึ่งบาทก็คือประมาณ 15,000 ประมาณนี้ก็คือ standard ตามราคาทองเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณซื้อในร้านจิวเวลรี่คิดจะบอกเลยว่าร้าน A ร้าน B ร้าน C นะคะ จะแตกต่างกันหมดเลยบางร้านหมื่น บางร้าน 20,000 บางร้าน 50,000 ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ลองดูได้เลยตามแบรนด์ต่างๆในห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแหวนค่ะ